นี่มี2เมาส์ด้วยเป็นไงไม่ได้มีเมาส์เดียวนะครับคุม2เมาส์แล้วคุม2 คีย์บอร์ดครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เนี่ยคีย์บอร์ดอีกอันหนึ่งอยู่นี่เห็นเปล่า อันนี้คีย์บอร์ดหลักอันนี้คีย์บอร์ดรองอันนี้เมาส์อันนี้เมาส์รองอันนี้เมาส์หลัก หาคู่หน่อย
เอ้ยทำไมไม่ควรลงเลยวะให้พี่ที่หนึ่งี
ม เขาอยากดูมือไงพี่ได้เปิดมือให้ดู เนี่ยคากระบอกเดียวว่ะ
โอ้ฟาร์มาเฮียฟาร์มานักผมแม่งเลย
พี่เชี่ยโดดไม่ออก
เนี่ยมาหาผมแล้วเนี่ยกล่องหน้าผมเนี่ย
เห็นละ
ดาวปะ
ดาวหนึ่ง ไม่กล่องหน้าพี่ไม่ดาว
เจาะให้
วิ่งไปหาพี่แล้ว
โอ้โหเวลูกสอง เข้ามายิงไม่โดนเลย
เฮ้ยพี่กายหน้าผม
เพิ่มความนิ่ง
คาพี่คา เอาแม่งดิ ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ในคาแล้วยาก
หาคู่ละ โอ้ไม่ตายพี่ผมซ้ำไปด้วยแต่ไม่แตก
ข้างล่างไปบ้านนู้นก็ยิงกัน
บ้านหนูก็มี
ห้องนั้นมีนะ ห้องในบ้านก็มีนะพี่
ใต้เท้าผมคือใครวะพี่เหรอ
ผม
ฝั่งนู้นดาวสองแล้วอ่ะเฮ้ยมันชุบกันพี่กายมันชุบกันเห็นปะน่ะ
นี่บ้านเราอ่ะมี
เนี่ยนู่นน่ะมันออกไปชุบแล้วบ้านเราอ่ะ
ได้ปะเจอปะ
ดาวดาวดาว แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้ที่ผมตอนแรก โอโน่ว่ะพี่ชุบผมได้ปะ เฮ้ยขึ้นซ้ายเลยพี่ขึ้นซ้ายเลยพี่ โอ้มันลาดผมพี่ไอ้ป้อมอ่ะ
ป้อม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 
พี่มึงเห็นอะไรไหมเนี่ย
พี่ขับรถ
<laughs> พี่เห็น ตรงเสาแดงๆพี่เห็นปะเนี่ยเมื่อกี้
คือรถพี่ คือรถ
เนี่ยไอ้ตัวอยู่ตรงเสาพี่ไม่เห็นเหรอ
ยาผมหมดพี่
โอเคโอเคเข้าวงก่อน ผมระยะสองกล่องอ่ะ พี่ระวังข้างหลังนะ มุดเนินไปอะ
พี่หน้าผม เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหลังวงก็ยิงกูสองคนเลยพี่ ตีมันแน่ ตีมันลูก โอเคพี่ชุบกูได้
ตีมันตีมันตีมัน
หมดเลยปะ
หมดเลยหมดเลย
เอ้าไม่เท่าไหร่ว่ะ
อ้าวกูไม่มีไอ้วอโอ้โหเดินซะเปรี้ยวเลยลืม
โดนอีกโดน
เฮ้ยมันย่อว่ะพี่ตีเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ <laughs> ไม่ย่อไม่ย่อฆ่าไอ้เรียบ
ระเบิดผมนะ
อ่ะ ถ้าย่อมันจะผิดอ่ะดิจะย่ออีกเหรอวะอ่ะย่อก็ย่ออ่ะ ย่อก็ย่ออ่ะ ย่อก็ย่ออ่ะย่อก็ย่อเออย่อละย่อละ
พี่ข้างหลังเข้ามา เอ้า ใครยิงกู ไอ้เหี้ยข้างหลังยิงกูเฉยเลยแม่งกระโดดยิงไม่โดนนะพี่
เออ
ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเพื่อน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 
โอ้โห จะยิงก็ยิงไม่ได้มันเนี่ยมันติดมันเนี่ยโอ้ โอตี้แม่งสี่ตัวเลยนี่หว่า
น่าตีนี้สี่คนเลย